PEA นะคะลงพื้นที่สับเปลี่ยนมิเตอร์จานหมุนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 90 เครื่องในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พร้อมทั้งยกระดับการติดตั้งมิเตอร์ป้องกันน้ำท่วม ติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ลงพื้นที่สับเปลี่ยนมิเตอร์จานหมุนเป็นการติดตั้งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง การเปลี่ยนมิเตอร์จากจานหมุนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าทุกครัวเรือน เนื่องจากการทำงานที่แม่นยำกว่าเดิม สามารถทราบถึงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟ และตรวจสอบการใช้งานไฟฟ้าย้อนหลังได้ โดยให้ความสำคัญกับผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีรายได้น้อยเป็นอันดับแรก สำหรับในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลโผงเผง PEA ดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์จานหมุนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 90 เครื่อง และยกระดับการติดตั้งมิเตอร์ให้สูงขึ้นจากเดิม 1.7 เมตร เป็น 2.7 เมตร เพื่อให้พ้นจากระดับน้ำท่วมในกรณีเกิดอุทกภัย ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูด RCBO รวมถึงดำเนินการสับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุด อาทิ สวิตช์ เต้ารับ หลอดไฟ และแยกวงจรไฟฟ้าชั้นบนกับชั้นล่าง ในกรณีที่บ้านสูงกว่า 1 ชั้น